มาถึงหน้าบ้านแล้วแต่คือ โอ๊ย อันนี้ EP 2มันเป็นอะไรไม่รู้โทรศัพท์ชอบปิดตัวลงเองอะอะไรก็ไม่รู้มา อย่าคิดว่าแดด เปรี้ยงนะ เป็นแสง อันนี้มันไม่ได้เปรี้ยงนะ มันไม่ได้เปรี้ยงแต่มืดมากแม่ มืดจริงๆอ่ะ ต้นละ1ช้อนนะคะต้นละ1ช้อน โอ้ยลืมหมัก ต้องหมักน้ำไว้ด้วย ต้องหมักกับน้ำนะคะ นี่น้ำก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่ะ ทุกคนจะ คิดว่ามันไม่มีน้ำเลยนะเนี่ยแต่มีนะ แต่ไข่มันดูดน้ำ นะเซ อ่ะ นี่ มีน้ำนิดนึงนะ แล้วก็ เขี่ยไข่ มาให้มันเป็นก้อนๆรวมกัน เราอยากได้สารอาหาร ใส่ดินไปด้วยค่ะ1ช้อนเนาะ1ช้อน จะมาดูนะว่าแมวกินไหมเอาเศษๆพวกนี้ แมวมันจะกินไหมโอ๊ยโอ๊ย เบล กินไหม มันกินไหม แมวน่ารักเนาะ กินกิน ไม่กินมันรู้ทัน ว่าเป็น ปุ๋ย เราเอาน้ำมา1ช้อนนะ เอาน้ำมา1ช้อนก่อน ที่จริงต้องใช้น้ำเยอะกว่านั้น แต่คือคนขี้เกียจถือกล้อง ขี้เกียจถือกล้องแล้วมาทำอะไรพวกนี้มาทำยูทูบทำไม เฮ้ย คนเราก็ต้องมีการใฝ่ฝันว่าอยากเป็นอะไรตั้งแต่เด็กเลยป้า เพื่อนฉันอะเป็นดาวติ๊กต็อก คนๆก่อนนะ นี่ ก็จะเป็นแบบปั้นได้ เอ๊ะ ก็จะใส่น้ำไปโอ๊ย โอ๊ยโทรศัพท์ ว้าย ว้าย กล้องกูโดนน้ำไหมวะ โอ๊ย โอ๊ย น้ำ แรงดันสูง จริงๆ มา พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จ ต้องมีฟองนะ ถ้าไม่มีฟองนี่คือใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ มันจะมีกลิ่นหอมนะ แต่ถ้าทิ้งนานอ่ะ มันจะมีกลิ่นเหม็นเหม็นเหม็น ห้อยหินว่ะ โยนใส่แมว แมวที่ ดื้ออีดอก อะไร อะไรลูก อะไร แกล้งแม่แกล้งแม่ อย่าไปกินไข่ ไม่ใช่เดี๋ยวไปกินไข่นะ อย่าไปกินไข่นะเบล บอกแมว จังหวะนี้ต้องคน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  เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเกรด แต่ยังไม่ไปตอนนี้เราคนคนก่อน อุ๊ยติดกล้องเลย จะไปแกง อะไร โอ้โห อย่างกับผมคน เลย นิดหน่อย อีเบลมันเป็นใคร เราวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาถ่าย เดี๋ยว ต้องหาอะไรปิดด้วยนะ อย่าเพิ่ง ตั้ม หาอะไรมาปิด เราไปนะหาอะไรมาปิดก่อน นี่น่าจะได้ แต่เอาไข่ไว้ตรงนี้ไม่ได้ มานี่ โอ้ เราจะวางไว้บนนี้ โอ้ย อันนี้เป็นแค่ ของเล่นนะ แต่คนที่ติดตาม เราอะ คือทุกคนก็จะเห็นว่า เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ อัน ทุกคนก็เคยเห็นว่าเราอะ ก็เคยส่งน้ำอันนี้แต่อันนี้มันเป็นอันใหม่ อย่าเพิ่งคิดไปเอง แต่อันเก่ามันหาย โอเคแค่นี้แหละเราพรุ่งนี้บ๊ายบาย เอาปิดไม่ได้ เอาปิดไม่ได้